สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ป๊อก ภัสสรกรณ์หวิดสิ้นชื่อที่ฮ่องกงหลังเจอเหตุระทึกถึงขั้นเลือดตกยางออก ทำเอาหลายคนตกอกตกใจกันถึงขั้นเป็นห่วงเมื่อป๊อก ภัสสรกรณ์และมากกี้ราศีเจอเข้ากับเหตุการณ์ระทึกแบบสุดๆหลังมีการเปิดเผยในคลิป อี พี ใหม่ของป๊อกกี้ on the Run เอส เอส หก อี พี ห้าสิบเจ็ด ว่าหนุ่มป๊อกตกเขาที่ฮ่องกง ซึ่งในคลิปนั้นป๊อกได้เล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่ไปฮ่องกงมักจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเสมอและทริปล่าสุดที่มีลูกๆไปด้วยป๊อกก็ได้สร้างตำนานบทใหม่เอาไว้หลังจากที่ไปปาร์ตี้ผู้ใหญ่กับแก๊งเพื่อนๆว่า ผมไม่รู้เป็นอะไรกับฮ่องกงเวลาไปปาร์ตี้ผู้ใหญ่จะเจอแบบนี้แทบทุกครั้งเลยมันเริ่มมึนขาเริ่มอ่อนครั้งล่าสุดไปก็เช่นเคยผมก็ไปกับแก๊งเพื่อนที่โตมาด้วยกันสนุกไปหน่อยขาอ่อนแล้วล้มล้มลงแบบภาพตัดจำไม่ได้แต่เพื่อนเล่าให้ ฟังว่าล้มไปจะกระแทกรถอยู่แล้วและก็ได้แผลใหญ่มากทุกคนจากนั้นก็มีภาพป๊อกปาร์ตี้กับเพื่อนๆแบบสนุกสุดเหวี่ยง และภาพตัดมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขาอ่อนตกบันไดเป็นภาพที่ป๊อกนั่งอยู่ที่บันไดและมีแผลเลือดออกที่หัวเข่าเพื่อนๆต่างถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่เพื่อนคนหนึ่งจะบอกว่าป๊อกล้มแล้วชนรถซึ่งป๊อกนั้นบอกเลยว่าสติไม่เต็มร้อยก่อนที่เพื่อนจะช่วยกันพาป๊อกกลับโรงแรมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ป๊อกได้สร้างที่ฮ่องกงอีกเรื่องซึ่งทำเอาแฟนๆโล่งใจหลังจากที่ดูคลิปจบ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ